ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง famp channel นะคะ วันนี้ช่อง famp channel ก็จะมา ฉีกขาค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็ฉีกได้ประมาณนี้ค่ะ
มาใช้ งั้นบทบาทเขาจะคล้ายๆสถาบันฝึกอบรม
ท่าแรกนะคะ
เหมือนผู้ชี้แนะ
แล้วก็ควรใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ
ก็จะต้องถามเขาว่าตกลงแล้วคุณจะแข่ง
รองเท้าอะไรอะไรก็ได้
กับ ทรัพยากร
แล้วก็
ส่วนหนึ่งเนี่ยครับ
ควรฝึกบนที่นอนหรือเบาะนะคะ
แยก
โอเคค่ะ
ขนาดใหญ่องค์กรขนาดเล็ก เอาบทเรียนเนี่ยที่เรารับ แล้วไปแบ่ง
ท่าแรกนะคะก็
ปันไปชี้แนะเขาว่า
คือ ยืดขาไปข้างหน้าค่ะ
ระบบ ดีในการบริหารระบบ
แล้วก็พยายามเอาศีรษะของเรานะคะ
ก็มันคล้ายๆ
ไป ให้ถึงเข่าค่ะ
สงเคราะห์
พอถึงแล้วนะคะ
คือการลงทุนในเชิงความรู้
ให้มันนานๆค่ะแช่ไว้นานๆนะคะ
และวิทยาการ มากกว่าใช้บรรษัทนั้นกับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเคค่ะ
ในระดับสากลนิยม มาแล้ว ครับก็คือบูรณาการองค์ความรู้การ บริหารในการความรู้เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่เอามาร่วมกันเหมาเขตไม่อย่างไร ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่
ท่าที่สองนะคะ แล้วก็พับขาเข้ามาค่ะเหมือนนั่งพับเพียบค่ะ
แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอีกนะครับมีคนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับบอกว่าการจัดตั้งบรรษัทและการรวบรวมเอาสรรพสิทธิ์ในเรื่องรัฐวิสาหกิจไปรวมศูนย์แบบนี้นะครับเมื่อรวมกันเป็น
แล้วก็เหมือนเดิมค่ะพยายามเอาศีรษะนะคะ ให้ไปถึงนี่ค่ะเข่าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 เหมือนเดิมค่ะ
เดียวกันเนี่ยนะครับนอกจากจะไม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศชาติแล้ว ไม่สามารถพัฒนาการกำกับดูแลและบริหารรัฐวิสาหกิจได้แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าบรรษัทเนี่ยแหละครับจะอาศัยช่องทางตรงนี้นะครับสามารถนำทรัพย์สินของรัฐวิสาหกิจนั้นเป็นเครื่องมือ
ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เราไม่ใช่นักกีฬายิมนาสติกนะคะ
ในการทำธุรกรรมซื้อขายแลกเปลี่ยนกับนักธุรกิจในประเทศและก็ต่างประเทศครับเรื่องนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไหมครับ เรื่องที่ไปเอาหุ้นไปขายต่างเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้นะครับ
บอกไว้ก่อน
สิ่งที่เขาสงสัยเกี่ยวกับมูลค่าเพิ่มอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่
ท่าแรกนะคะ แล้วก็ เราก็เอาขาข้างที่ถนัดนะคะ
เขาก็ เป็นห่วงเป็นใยเนี่ยก็ยังไง
ยื่นขึ้นมาข้างหน้าค่ะ
การร่างกฎหมายก็พูดเรื่องนี้เอาไว้
นี่นะคะ
ว่าตั้งบรรษัทเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนี้ก็กฎหมายก็จะเอาไว้ว่าไม่ควรจะเกินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าแน่นอนกระทรวงคลังก็จะคุมเรื่องนี้แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า
จะใส่กางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาววอร์มก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
มีบทบัญญัติในการประเมินผลงาน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ของเจ้าบรรษัทด้วย นะครับว่าพอตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับ รัฐวิสาหกิจอย่างไร
โอเคค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย
แล้วก็เอาขาข้างที่ถนัดนะคะ
ทำให้ รัฐวิสาหกิจต่างๆที่เขาดูแลเนี่ย
ขึ้นมา
ดีขึ้นไหม แล้วก็กระทรวงคลังนี้ก็จะมาประเมินผลงานของเจ้าบรรษัทบรรษัทก็ความจริงก็ต้องแสดงผลงานนะครับเพื่อพิสูจน์เรื่องมูลค่าเพิ่มในบทบาทของเขา
ทำอย่างนี้ค่ะ พยายามให้ขาหลังตรงที่สุด
ครับ นอกจากนี้ยังมีการวิจารณ์ถึงการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับบอกว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15
ครบถ้วนโดยรัฐสภาเสียก่อนแต่ว่าครั้งนี้เหมือนว่าจะปล่อยให้ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นสภาเสียงข้างมากที่เขามองว่าแต่งตั้ง
6 17 8 19 20 โอเคค่ะ
มาจากรัฐบาลคสช.
แล้วก็ทำสลับกันไปนะคะ
มาตัดสินใจแทนคนไทยทั้งประเทศทำแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่าอันนี้คือข้อกังขาที่ออกมานะครับ
แหมเราก็อยู่ในโครงสร้างอย่างที่เราเป็นอยู่เวลานี้นะครับความจริงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เราเรียกว่า
1
stakeholder เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่อง
สอง
ในรัฐสภาเท่านั้นเนี่ยสหภาพหน่วยราชการประชาชนผู้ใช้บริการเนี่ยความจริงก่อนที่ร่างพระราชบัญญัติเนี่ยมาถึงจุดนี้ผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยในการรับฟังความคิดเห็นรับฟังข้อโต้แย้งต่างๆมามากเป็นเวลามากกว่า2
สาม
ปีแล้ว
ได้เปิดโอกาสให้คนต่างๆมาแสดงความคิดเห็น
ห้า เรามาฉีกกันเลย
ถูกต้องครับทั้งหน่วยราชการทั้งสหภาพแรงงานทั้งนักวิชาการนะครับเราเป็นการอภิปรายใน
นี่ค่ะ
แม้ในปัจจุบันเนี่ยใน
ฉีกได้แล้วนะคะ
ที่บัญญัติเนี่ยกำหนดการที่สามารถ
เราก็เพื่อนๆก็ฝึกกันทุกวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ฝึกกันทุกวัน เพื่อนๆจะไม่ได้แบบจะฉีกไม่ได้นะคะ เพื่อนๆอย่างน้อยนะคะ 1 สัปดาห์หรือ 1 เดือนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง famp channel ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ <coughs> และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย